อ่าเป็นน้องเริ่มก่อนนะเพราะน้องได้สองพี่ได้หนึ่งนะ
โอเคครับ
อ่า อันนี้ก็เข้าคลิปเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเกิดนิดนึงก็เป็น P B Card Games พบประชาชนนะครับ อันนี้เจอน้องจากภาคเหนือนะครับน้องจากภาคเหนือไม่ประสงค์ออกนามนะครับแต่ฝีมือเนี่ยน่าจะเก่งนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ทอยเต่าแล้วนะครับทางฝั่งน้องเริ่มก่อนนะโจทย์ได้เลยครับ
ท่านก็ start draw main step ครับสิงโตควันม่วง skill ครับถ้าจะอัญเชิญทิ้งไปบนสุด deck สามใบ เพื่อลด cost ได้ครับลดไปสาม cost ได้สาม cost ครับลงมา end step ครับผ่าน
ไอ้
turn เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามยังไงนี่มันมันทำให้อะไรแล้วนะถ้าอัญเชิญ
skill มันบอกว่าถ้าจะอัญเชิญครับจะสามารถทิ้ง deck ตัวเองสามใบได้เพื่อต่อหนึ่งใบที่ทิ้ง cost ลบหนึ่งครับแต่ทิ้งได้สูงสุดสามใบ
แล้วอีกฝ่ายอ่ะ
ตอนนี้ cost หกทิ้งไปสามก็จะลดสามกลายเป็นเหลือ cost สามจ่ายสามลงได้ครับ
ไม่ได้อีกฝ่ายอัญเชิญด้วยพิเศษไม่ได้ไหมอะไรสักอย่างไหม
เวลต้องเวลสองครับถ้าเวลสองปุ๊บท่านจะวิเศษที่ไม่ใช่สีม่วงต้องจ่าย cost เพิ่มอีกห้าครับ
โน โอเค
ตอนนี้เวลหนึ่งอยู่ครับเวลไม่ถึง
คอ
ยุงขบเหรอ
ใช่ เมื่อตอนเช้าคัน
เมื่อเช้า
อืม อัญเชิญอัญเชิญอะไรนะสปิริตหรือว่าอะไรนะ
สปิริตกับเลฟครับที่ไม่ใช่สีม่วงโดยเอฟเฟกต้องจ่ายเพิ่มอีกห้าครับแต่ตอนนี้เวลไม่ถึงครับต้องแปะสองเม็ดเป็นเวลสองก่อนเอฟเฟกถึงทำงานตอนนี้ไม่มีเอฟเฟกอะไรครับ
เอาพี่แค่ burst set แล้วกันถ้างั้นผ่าน
ถ้างั้นก็ start call draw refresh main step ครับ set burst ครับ สาม cost ครับอามันตี้ skill เมื่ออัญเชิญครับ ทิ้งใบบนสุด deck ตัวเองสามใบหนึ่ง สอง สามจากนั้นหยิบสปิริตสีม่วงหนึ่งใบจาก trash ขึ้นมือฮะ อืมสปิริตสีม่วง เอาเป็น เรดกันวาดอสขึ้นมือฮะ
โอเค ไอตัวที่เพิ่ง
แล้วก็ end step เลยครับ
ลงมามี skill อะไรพิเศษไหม
ถ้าใน trash มีสีม่วงครบห้าใบได้จั่วห้าครับ
ไม่ไม่ใช่ไอตัวที่เพิ่งลงคอร์สสี่อ่ะ
อ๋อไม่มีครับมีแค่เมื่อลงโดนบื้มตายไม่มีอะไร
โอเค โอเคผ่านเธอไหมหรือว่าตีอะไรไหม
ผ่านเลยครับไม่ตีครับผ่านเลย
ไม่ตีด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า จั่วห้า
ใช่ครับถ้าการ์ดสีม่วงใน trash มีครบห้าใบผมจะได้จั่วห้า
อ่าลงจ่ายห้าตัวคาตาไลท์ทุกสีนะครับ แต่ว่าคาตาไลท์เนี่ยมันจะคาตาไลท์ตอนเลเวลสองนะตอนนี้ยังเลเวลยังยังทำไม่ได้นะครับก็ผ่าน turn ผ่าน turn ไม่ทำอะไร
ครับผม start call draw
เธอฟังเสียงโทรศัพท์กันนะ
refresh main step ครับ
ได้
สอง cost ครับ จอมขมังเวทโกลาหลอามันตี้อีกใบหนึ่งครับ skill ครับทิ้งใบบนสุดสามใบหนึ่ง สองสามหยิบสปิริตสีม่วงจาก trash หนึ่งใบขึ้นมือฮะ ขอหยิบเป็น ตายบอกครับขึ้นมือ
โอ้นี่เขาเล่นนึกว่าเล่นบัดดี้ไฟท์ไม่ก็แวนการ์ดนะโอ้ skill ใช้ได้เลยมือคล่องดีชอบชอบ
ผมเอาวางไว้งี้นะครับมันตรงกล้องพอดีไม่โดน อ่าจากนั้นครับ จ่ายหนึ่ง cost Deadly Balance ครับ magic คู่แข่งเลือกทำลายสปิริตตัวเองหนึ่งตัวครับ
อุ้ย
จากนั้นผมเลือกทำลายสปิริตตัวเองหนึ่งตัวครับผมเลือกทำลายอามันตีฮะตุบ
โอ้รีไววัลซะด้วย
end step ครับเชิญเลย
หนึ่งแรกหนึ่งแต่เราเหมือนจะเสียเปรียบแฮะ บึ้มไปแล้วแล้วเราไม่มีตัวงางแล้วเรียบร้อย อืมต้องรอตัวงางแล้วแหละน้องบึ้มตัวงางไปแล้วผ่าน turn ผ่าน turn ให้น้องตั้งบอร์ดก่อนเลย
Start Call Draw Refresh ครับขอนับการ์ดม่วงใน trash แป๊บฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบโอเคฮะ อืม เลดกันวาดอสครับสาม cost ใน trash มีการ์ดสีม่วงห้าใบครับแต่มีแปดใบแล้วแหละเกินจั่วห้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ
น่ากลัวจัง
หนึ่งคอร์สครับ Nexus Island Root จั่วหนึ่งใบครับ จากนั้นก็ end step เลยครับหาเลยเชิญ
แค่นี้ก็รู้สึกถึงความกดดันแล้ว แล้วมือเล่นอะไรไม่ได้แล้วนะตอนนี้มือเล่นอะไรไม่ได้เลย อ่ะผ่าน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 อยู่ดีแหละเพราะตัวง้างไปเกิดแล้วพอตัวง้างไปเกิดนี้งานหยาบแล้วต้องรอตัวง้างใหม่ผ่านเลยครับ
Start Call Draw Refresh Main Step ครับสาม cost
นี่เขาสามใบแล้ว เนี่ย
Nexus Go Celebration ครับ แล้วก็ อืม ยังไม่พอแฮะ
เน็กซัสเขียวทำอะไรได้มั่งเน็กซัสเขียวทำอะไรได้ไหม
ถ้างั้นก็ ใน Attack Step ผมเอ้ยใน Attack Step เพื่อนทุกคนครับ ถ้ามี Spirit ถูกอัญเชิญโดยเอฟเฟกผมจะได้ Call Void หนึ่งเม็ดวาง reserve ครับผม
ในใน Attack Step เหรอ
ใช่ครับ Attack เพื่อนทุกคนครับ ถ้ามีสปิริตโดนเรียกโดยเอฟเฟกผมจะได้ Call Void หนึ่งเม็ดวาง reserve
โอเค มีอะไรไหม
อืม
ตีบล็อก
ยังไม่พร้อมแฮะ เพิ่มเวลให้สิงโตควันม่วงเป็นเวลสองครับ อีกเม็ดหนึ่งวางให้บ้าน end step เลยครับ
นี่เขาจะทรมานเราหรือเปล่าเนี่ยมันตัวง้างอยู่ไหนเนี่ย
เปล่าครับ เด็กผมมันมันต้องเล่นท่าเพราะฉะนั้นต้องหาของนิดหนึ่ง
โอ้เขาพร้อมเราไม่พร้อมแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> เขาพร้อมเราจะไม่พร้อมแล้วเนี่ยมือเล่นไม่ได้เลยไม่มีตัวง้างเลยตอนนี้สารภาพนะสารภาพ ถ้าผ่านอีกผ่านอีกน่าจะโดนแห่เตรียมตัวโดนแห่แล้วแหละผ่านเลยรอตัวง้างนะตอนนี้
ครับผม แทนก็ start call draw refresh ครับ
หนึ่ง
เป็น step อ่า สามคอร์สครับ สิบสองจากวัดเทพแห่งปีมะเสงเทียมาโดครับ คอมา คอมา
อุ้ยเขาจะ spam board ได้แล้ว spam board ได้แล้วแบบนี้
เทียมาโด เทียมาโดตีครับ seal skill ครับเมื่อ seal God Army อัญเชิญจากวัดเทพจากมือหรือ trash ได้ที่ละหนึ่งตัวครับ จากมือเป็นเทียมาโดครับ จาก trash เป็นเทียมาโดครับ
triple เทียมาโดหรอ
ครับผม
อันนี้ถ้าเกิดถ้าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถ้าเกิดกันนี่พี่ต้องเสีย
สุดสลายเทียมาโดตัวที่ตีทิ้งครับ
เสียสองใช่ไหมเสียสอง life ก่อนใช่ไหม
ถ้าจะบล็อกขอสอง life ไปวอยครับ แต่ตัวที่ตีสูญสลายไปแล้ว
อ่าก็ก็
เพราะงั้นอ่า
ก็เหลือเหลือแค่ช่วงแฟดกับช่วงเปิด
มันเทค ใช่ครับ Go Celebration ครับ มีตัวโดนอัญเชิญใน Attack call boost หนึ่งเม็ดวาง reserve ครับ แปดไหมครับ
อืม อ่าพี่ต้องเปิดเบอร์ก่อนเนาะ
ได้ครับ เปิดเมื่อตีเปิดได้ฮะ
อ่าสิงโตควันม่วงก่อนแล้วกันพลังพลังตัวอื่นมันเกินหมื่นห้าหมดเนาะใช่ไหม
ครับผมถูกครับ
อ่า
ขึ้นมือ ถ้างั้นก็
แล้วก็เดี๋ยวนะไอ้นี่ไอ้นี่คือเบิร์ดเมื่อนู้นแล้วก็ตัวนู้นสูญสลายไปแล้วอ่ะก็ไม่ทำอะไรเท่าตาน้อง
ช่วงแฟนนะครับ ถ้างั้นก็เทียมาโดตีครับ
double ซิโบเหรอ
อืม จาก trash เป็นเทียมาโดครับก็อดอาร์มี่อยู่ฮะ จากมือเป็น สไตล์บอกครับ
skill ตอนอัญเชิญเกิดใช่ไหมเอาไม่คอใช่ไหม
เดี๋ยวนะฮะ skill โกเซเบชั่นครับ ถ้าสปิริตเราโดนอัญเชิญใน attack step call วอยหนึ่งเม็ดวาง reserve ครับ ครับผม ได้ call แล้วครับ แล้วก็สไตล์บอกเมื่อเชิญครับ ต่อจากวัเทพหนึ่งตัว เอาการ์ดสีม่วงหนึ่งใบขึ้นมือ มีสามตัวครับ เอาการ์ดสีม่วงสามใบขึ้นมือหยิบเป็น Deadly Balance หนึ่งครับ Snake Slave
อุ้ยค้าง ฮัลโหล ปิ้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราสัญญาณก่อนแป๊บนึง อ่ะโอเคภาพมาแล้วได้ยินไหม
แฟดไหมครับได้ยินครับแฟดไหมฮะเมื่อกี้ผมหยิบสามใบนี้ขึ้นมือนะเอฟเฟกต์สไตล์บอก
อ่าโอเคในภาพมันตัดมาแล้วเหมือนกับสัญญาณจะขาดหายเมื่อกี้ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวนะหยิบสามตอนนี้โตตีหายไปด้วย
ใช่ครับแฟดไหมครับ
ไม่แฟดอะไรเลยเพราะว่าโตตีหายก็ไม่แฟดก่อนก็อย่าทำลูปใช่ไหม
เทียมาโด ตีครับใช่ครับชุบเทียมาโด skill สไตล์บอกครับเมื่อจากประเทศตีดึงคอ หนึ่งเม็ดบนสปีดไปวอยครับขอหนึ่งเม็ดบนดาบไปวอย
คอนอ๋อไม่ไปวอยเหรอ
ใช่ครับ
หนึ่งสอง อุ้ยตายไปวอยเราไม่น่าไปจุกเยอะเลย
แล้วก็โกเซเบชั่นหนึ่งเม็ด reserve ด้วย
อันนี้คือไปวอยนะ
ใช่ครับไปวอย
ไปวอยหายหนึ่งโอ้
แฟดไหมครับ
โอ้หืมตายแล้วไม่คอจะหายเลยดิทางนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะแฟดก่อนเลยดีกว่าเพื่อความชัวร์ ไม่รับ damage ก่อน turn นี้จาก cost ห้า
ไม่รับเนาะ
สี่ขึ้น
สี่ขึ้นตีไม่เจ็บ โอเคครับ ถ้างั้นก็ เทียมาโดตัวนี้ตีอยู่ครับถ้าจะบล็อกขอ ขอสอง life ไปวอยครับ
อ่าก็ไม่บล็อกไงเพราะว่ามันไม่เสีย damage แล้ว
โอเคครับถ้างั้นก็ เทียมาโดตีครับ ก็ตามี่เทียมาโดจากแทส
ก็จะโดนเอาวอยอีกใช่ไหม
แล้วก็ จากมือเป็น การูดาร่าครับ ใช่ครับสไตล์บอกเอาหนึ่งเม็ดบนดาบไปวอยฮะ
อืม
โกเซเบชั่นปั๊มคอวอยหนึ่งเม็ด reserve ครับ
โอเคไปไปวอยแล้วนะโอเค
แล้วก็ อ่าการูด้าครับเมื่อเชิญเอาคอวอยสามเม็ดวางจากประเทศครับวางให้คนนี้ แฟดไหมครับ
ไม่แฟดจ้ะ แฟดไปแล้วไม่มีอะไร
อ่า เทียมาโดตีครับ อ่าเอาคอหนึ่งเม็ดบนดาบไปวอยครับ ลงเทียมาโดมาฮะ ปึ๊บ โกเซเบชั่นคอวอยหนึ่งเม็ดวาง reserve ครับ แฟดไหมครับ
ไม่แฟดจ้ะ
อ่าถ้างั้นผมจะแฟดนะ
เอาเลยเอาเลย
เดลี่บาลานซ์ครับเลือกระเบิดใจหนึ่งตัวครับ
พิษ
ผมเลือกระเบิดสไตล์บอกครับสไตล์บอกเมื่อถูกทำลายครับเอาการ์ดสีม่วงในแท็ขึ้นมือตามจำนวนจากประเทศมีสองใบครับ เอาเทียมาโดสองใบขึ้นมือครับ ชุบ
โดนเอาโอ้โห
แฟดต่อไหมครับ
ไม่ไม่ไม่มีแฟดจ้าสายยาวๆเลยยาวๆเลย
เทียมาโดตีครับ ลงการูด้าครับ skill การูด้าครับ เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นสิลงอีกตัวหนึ่งฮะจากมือเป็นเทียมาโดเหมือนกัน การูด้าครับปั๊มคอวอยสามเม็ดวางจากประเทศครับ แล้วก็การูด้าตีครับ
โอเคไม่แฟดอะไรครับ
อ๋อตายบอกตายไปแล้วโดนบื้มไป อ่าไม่แฟดครับ
ก็ life ไม่เสียนะเพราะว่าไม่ไม่รับ damage เนาะ
จบการต่อสู้ครับ ยิงหนึ่ง life ครับเพื่อฟื้นสภาพ
โอ
เอฟเฟกต์ยิง life ได้ใช่ไหมครับ
้ ใช่ใช่โอเคเสียหนึ่ง life
อ่าเทียมาโดตีครับ ก็อดอาร์มี่ครับเทียมาโดจากมือ ไซบอกจาก trash ครับ โกเซเบชั่นครับปั๊มคอวอยหนึ่งเม็ดวาง reserve ครับไซบอกครับเอาการ์ดม่วงสองใบจาก trash ขึ้นมือ เอาเป็น เทียมาโดตัวก่อนหน้าโน้ตครับกับเดลี่บาลานซ์ขึ้นมือ แต่ต่อไหมครับ
ไม่แฟดจ้า
เทียมาโดตีครับ เอาเป็นเทียมาโดจากมือครับ แล้วก็ การูดาร่าจาก trash ครับ การูดาร่าครับคอวอยสามเม็ดวางจากประเทศครับ แฟดไหมครับ
ไม่แฟดจ้ะ
ถ้างั้นผมยาวแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย <laughs>
อ่า เทียมาโดตีครับชุบเทียมาโด แล้วก็ จากมือเป็นอูโรเรียสฮะ โคเซเบชั่นครับปั๊มคอวอยหนึ่งเม็ดวาง reserve ครับ เทียมาโดตีครับ จาก trash เป็นการูด้าครับ คอวอยหนึ่งเม็ดวาง reserve ครับการูด้าคอวอยสามเม็ดวางจากประเทศครับ ไม่แฟดเนาะถ้างั้นก็ การูด้าตีครับ
อันนี้เดี๋ยวถามก่อนนี่การูด้านี่คือ อ่ายิง life เนี่ย ยิง life อ่า
turn ละครั้งครับแต่นี่คือลงมาใหม่
คือละ คือถ้าเกิดตัวใหม่ก็คือโดนยิงใหม่ไหมจะโดนโดนยิงใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ turn ละครั้งแต่นี่คือลงมาใหม่ โดนยิงใหม่ครับ
อ๋อคือแม้จะมี
ครับผมคนละตัวกัน
limited barrier ก็ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วสินะเพราะ damage มันแค่การต่อสู้นี่
ใช่ครับต้อง data ครับถึงจะรอด
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องเดลต้าหรือว่าเบิร์ดวอลโอในมือไม่มีแล้ว ในมือไม่มีแล้วก็แสดงว่ามันจะเข้า loop นี้แล้วมันน้องจะทำ loop อย่างนี้เรื่อยๆแล้วมันก็จะโดนยิง life จากเอฟเฟกต์เรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคก็ยอมแพ้เลยนะเพราะว่ามันจะเป็น loop เดี๋ยวให้น้องที่ดูคลิปเข้าใจก่อนคือ เขาจะมีการูลาล่าอะไรนั่นแหละแล้วก็มีงูเล็กงูเล็กมันจะทำ loop แล้วแล้วก็ไอ้ตัวนั้นลงมาก็จะได้คอวอยแล้วก็จะตีเมื่อจบการต่อสู้ก็จะยิง life ไปเรื่อยนะครับอันนี้ให้น้องในคลิปเขาเข้าใจนิดนึงว่าจะเป็น loop นี้แล้วพี่ไม่มีการ์ด แฟนไหนที่ว่าหยุด turn ได้แล้วนะครับแล้วก็ life เนี่ยก็จะโดนยิงเรื่อยๆอยู่ดีตราบใดที่การูลาล่านั้นตีอยู่นะก็แพ้อยู่ดีนะครับอันนี้อ่า
ครับผม
โอ้นี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับเพิ่งเคยเห็นหลุมนี้ครั้งแรกเลยถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็การ์ดในมือไม่มีไม่มีไม่มีเสริมเลย
จริงๆเมื่อกี้ลูปพลาดเลย
อะไรนะ
จริงๆเมื่อกี้ลูปพลาด
หลุมพลาดแต่มันก็สามารถเข้าหลุมนี้ได้ใช่ไหมล่ะอาจจะเรียงลำดับพลาดแต่ก็สามารถเข้าได้ใช่ไหม
มัน มัน คือเทียมาโดในมือหมดฮะแต่มันก็ได้อยู่ครับผมแฟดเฟดเชนชุบบอดี้มาใหม่ก็ได้
อ่าโอเคคือคือว่าคือสามารถเข้าหลุมนี้ได้แหละ โอเคนะเป็นที่รู้กันว่าสามารถ
ใช่ครับวนเข้ากลับขนมเดิมได้อยู่ดี
สามารถเข้ามาหลุมนี้ได้ก็โอเคแล้วพี่พี่ก็เข้าใจแล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าถือว่าอาจจะเรียงลำดับพลาดนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วคือสามารถทำได้นะครับก็
ครับผม
โหน่าจะเป็นคลิปที่ว่า ให้เด็กได้มาถกเถียงกันนะน่าจะเป็นคลิปที่ดีคลิปหนึ่งเลยนะครับโอ้โห ก็
ผม
ขอบคุณมากขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวคุยหลังไมค์นิดนึงนะครับขอจบคลิปนี้ก่อนขอบคุณมากๆครับ